เงี้ยวโกเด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  เอาละอีดอกดูนี่นะฉันจะเคลียร์คดีให้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์นะจะอีดอกดูนะดูนะนี่แน่นี่แน่จิ้มอยู่กับที่ไม่ขยับเลยเห็นไหม
กูรู้ไหมกับว่าโอ้ไอ้นี่สวยจุงเบยขอจับหน่อย
เฮ้ยไม่ได้อีดอกเดี๋ยวน่าจะเป็นรอยโอ้โหห่วงโทรศัพท์แต่มันมาจุ๊บมือกูทำไมฮะ
อีลูกมึงจะแดกอะไรบอกแม่มาเดี๋ยวไปทำให้แดกโอเคไหม
โอเคครับแม่แดกได้หมดแหละครับอย่าไว้ขี้นะ
อืมจงจงจงจะจ้องทำไมโอ้โหสนุกชิบหายเลยครับกูนึกว่าเล่นแก้วหมุนที่สวนสยามทะเลกรุงเทพนะเนี่ยเอ้ย โอ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยโตเป็นควายยังเล่นเป็นเด็กอีกกูขอโทษแล้วกันครับ เสียงเมื่อกี้มัน
กูว่าแล้วเชียวมึงเป็นคนทำใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่นะครับ
อ่าลูบหัวแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะที่ช่วยเช็ดให้น่ะใช้ขี้เกียจเช็ดพอดีน่ะขอบคุณนะเด็กดี
โอ้โอ้แม่งมาชมอย่างนี้กูก็เหมือนได้เติมน้ำมันเลยถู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 เจ็บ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 
ไอ้เสียงเจ็บนี่มันอะไรเนี่ยใช่เสียงถูเลยเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครกรีดไม่เอาแล้วกูไม่ว่าแล้วพอพอเลิกเลิกไม่อยากว่าแล้วพอ
เออไม่ใช่หรอกนะที่ว่าที่สวยจะตายนี่หูยว่าปากกระโห้ดูสวยจะตายในโปเกมอนใช่ไหม
เออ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 นั่นน่ะที่จริงกูวาดแม่มึงต่างหาก
แม่งเล่นแม่เลยอ้าวไอสัตว์อ้ามสิจ้าอ้าม
เออโอ้โอ้น่ากินงับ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 
นี่ยังรู้สินะว่านี่คือยาถ่าย
งับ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 
เออจ้องหน่อย
เฮ้ยแดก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 